Nigeria ประเทศในทวีปแอฟริกานั้นถือว่ามีการเติบโตในการใช้บริการโทรศัพท์มือถือเป็นอย่างมากนะครับ โดยจำนวนเบอร์ที่ใช้งานมีอยู่กว่า 95 ล้านเบอร์ ถึงแม้จะมีบริษัทให้บริการอยู่ถึง 4 แห่ง แต่ผู้ใช้ก็ยังประสบปัญหาครับ เช่นโทรไม่ติด หรือว่าสายหลุดบ่อย ถึงแม้จะมีการร้องเรียนและรัฐบาลได้ปรับบริษัทผู้ให้บริการแล้วนะครับ แต่ก็เหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรดีขึ้น และที่สำคัญเจอปัญหาเหมือนเราเมื่อก่อนหน้านี้นะครับที่ถึงแม้อยากจะเปลี่ยนเครือข่าย แต่ก็เสียดายเบอร์เดิมที่ใช้มานานครับ แต่ตอนนี้ Nigeria ได้เปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะครับ โดยให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนเครือข่ายโดยใช้เบอร์เดิมได้ในทุกๆ 90 วัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายทำให้ผู้ใช้หลายคนแทบรอไม่ไหวที่จะไปเปลี่ยนเครือข่ายนะครับทำให้บริษัทผู้ให้บริการต่างๆ จะต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนจากการเปลี่ยนกฎครั้งนี้ครับ ซึ่งผู้บริโภคก็ได้แต่หวังว่าบริษัทจะได้ไปทบทวนนะครับว่าได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง แล้วก็รีบปรับปรุงการให้บริการเพื่อจะได้แข่งขันในตลาดได้ครับ การโทรด้วยโทรศัพท์มือถือที่ Nigeria ซับซ้อนกว่าการกดตัวเลขอย่างเดียว ถึงแม้บริษัทให้บริการยักษ์ใหญ่4แห่งถูกรัฐบาลปรับและได้รับการร้องเรียนจากผู้ใช้มาหลายปี แต่ก็ไม่มีใครกล้ายกเลิกเลขหมาย อีโดกอ อีโวมาซิโอมีโทรศัพท์3เครื่องในกระเป๋าถือ
I use Etisalat, Airtel, MTN, Glo.
อีโดกอบอกว่า
And
เธอใช้ทั้งของ
I carry them because I need them.
เอติซาลัตแอร์เทล MTN ที่ต้องมีก็เพราะว่าจำเป็น
The network providers can be frustrating at times.
บางครั้ง บริการของเครือข่ายก็มี ปัญหา
Like if I want to make a call, maybe that time the Airtel is actually the
ถ้าจะโทรบางครั้งก็ ใช้ Airtel ซึ่งเป็นเบอร์แรกที่มี ถ้า สัญญาณไม่ดีก็อาจต้องไปใช้โทรศัพท์
initial line I had.
บ้านแต่แทนที่จะทำอย่างนั้นก็มีอีกเบอร์ดีกว่า
Maybe that time the network will be frustrating. I need to
นั่นทำให้มี โทรศัพท์อยู่หลายเครื่อง
go outside and use a payphone. Instead of doing that, I rather go for another line. That's how I'm able to acquire those lines.
ปลายเดือนเมษายนคณะกรรมการสื่อสารของ Nigeria ประกาศให้ผู้ให้บริการ 4 บริษัทให้ลูกค้าเปลี่ยนเครือข่ายโดยใช้เลขหมายเดิมได้ โดยสามารถเปลี่ยนเครือข่ายได้ทุกๆ 90 วันโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นแรงกดดันผู้ให้บริการปรับปรุงเครือข่ายให้ดีขึ้นเพื่อไม่ให้เสียลูกค้า
Competition. It means freedom for the subscribers.
และเล่อาจายีประธานสมาคม บริษัทโทรคมนาคมใน
You are not stuck with an operator just because you don't want to lose their numbers.
Nigeria บอกว่า นั่นหมายถึง การแข่งขันที่รุนแรง ลูกค้าเลือกใช้บริการได้อย่างเสรี
It means if you are unhappy with an operator, you can easily move to another one
ถ้าไม่พอใจก็ เปลี่ยนบริษัท โดยไม่เสียเบอร์ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็น
without losing your telephone number, which is essentially your identity.
บริษัท MTN ของแอฟริกาใต้ซึ่งครองตลาดอย่างยาวนาน เนื่องจากเป็นรายแรกที่เปิดให้บริการ น่าจะเจอปัญหามากที่สุดจากการให้บริการที่แย่ และอุปกรณ์ถูกทำให้เสียหาย MTN มีลูกค้า 47 ล้าน4แสนคน และเมื่อปีที่แล้วมีรายได้หลายหมื่นล้านบาท เบรด กอสเซน CEO ของบริษัท MTN บอกว่าการให้เปลี่ยนเครือข่ายโดยคงเลขหมายเดิม อาจทำให้ MTN เสียลูกค้า แต่ก็จะเป็นเพียงในระยะสั้นเท่านั้น
So we're confident that in a short space of time we will be ahead.
เรดบอกว่าเราเชื่อมั่นว่าในเวลาอัน สั้นคุณภาพของ
And then also from our product servicing and offerings, we are confident that we're well placed.
เครือข่ายผลิตภัณฑ์การให้บริการของ เราจะเหนือกว่า เราเชื่อมั่นว่าเราอยู่ในจุดที่ดีในฐานะผู้นำตลาด
And certainly,
ในระยะสั้นเราอาจเห็นคน
I mean, maybe as a market leader in the short term, you're probably short
เลิกใช้ มากกว่าที่จะสมัครเข้า มา แต่ว่าในระยะกลางและระยะยาวเราจะมี ลูกค้าเพิ่มขึ้น
I think over the medium to longer term, we will anticipate to have a net gain.
บริษัท Airtel ของอินเดียเป็นคู่แข่งที่สำคัญด้วยกลยุทธ์หั่นราคาทุกบาททุกสตางค์
Must confess that
เซกุนโอกุนซานยา CEO ของ Airtel บอกว่าระบบใหม่นี้จะทำให้เกิดการตื่น
inbuilt into MNP is a call
ตัว
on all mobile operators to put their house in order.
เซกุนบอกว่าการให้เปลี่ยนเครือข่ายโดยคงเลขหมาย
So there won't be any need for any strong reinforcement of quality of service anymore.
เป็นการส่งสัญญาถึงผู้ให้ บริการ ให้ต้องปรับ ตัว ไม่ต้องไปผลักดันในเรื่องการพัฒนาคุณภาพอีกต่อไป
But it's a survival
เพราะถ้าคุณไม่ทำก็อยู่ไม่ได้
instinct.
คุณ ต้องให้แน่ใจ
You must make sure your quality is good.
ว่าของของคุณมีคุณภาพดี Nigeria มีผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือกว่า 95 ล้านเลขหมาย ที่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่อันดับต้นๆของโลก ตามท้องถนนจะเห็นคนมาเดินเร่ขายบัตรเติมเงิน ในขณะที่ส่วนใหญ่ใช้โทรศัพท์ในการพูดคุย แต่การใช้โทรศัพท์เพื่อรับส่งข้อมูลก็เริ่มมีมากขึ้น หลายคนใช้โทรศัพท์ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อเดดาโย อเดเยโม คิดว่ายังต้องใช้เวลาในการให้ได้มาตรฐานที่ดีกว่านี้
There is gradual improvement over time.
อเดดาโยบอกว่าการ
It still doesn't mean we don't have the
บริการก็ ดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังมีปัญหาเดิมๆอยู่
old issues.
เช่นสาย หลุดหรือว่าโทรไม่
I mean,
ออก
issues with the call drops,
คุณคิดค่าบริการรายวินาที แต่ก็ ยังถูกเก็บค่าบริการอย่างผิดกฎหมาย
with you making phone calls and it's not going anywhere.
จาก 20 วินาทีที่เสียไป
Yeah, you're doing the per second billing thing,
ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ที่ต้องอยู่กับมันทน
but you're still billed illegally for some 20 seconds that you waste.
กับมันแต่เรื่องรับส่ง ข้อมูลแล้วมันยังถือว่าแย่มาก
But we learn to live with that. But the data, internet, crap.
โอลูวาโตบิโลบา อาเดลาชผู้ใช้บริการบอกว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนเครือข่ายแล้ว
MTN, to be very honest, I've not recharged it
โอลูวาโตบิโล บาบอกว่าไม่ได้เติมเงินเบอร์
for only God knows how long, because the line is just there.
ของ MTN มานานแล้ว
I'm keeping it because people know the line.
แต่ก็ เก็บเบอร์เอาไว้เพราะว่าคน รู้จักเบอร์นี้
So now that I have the opportunity to pull the lines around, I'm just going to go away.
แต่ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนเครือข่าย ได้ก็จะทำในทันที ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนเครือข่ายจะทำได้ราบรื่นหรือไม่ เพราะต้องใช้เวลา 2 วันในการเคลียร์เลขหมายจากเครือข่ายเดิม แต่จากตลาดโทรศัพท์มือถือที่โตขึ้นต่อเนื่องทำให้การแข่งขันใน Nigeria มีแต่จะรุนแรง และผู้ใช้ก็หวังว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ให้บริการทั้ง 4 แห่ง จะเริ่มรู้ได้ว่าได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง